อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ราชินีแห่งบ้านทุกท่านนะคะ สวัสดีสวยๆค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนที่แปดแล้วนะคะ แล้วตอนอะไรก่อนที่จะเข้าเรื่องพี่ซี่มีเรื่องดีๆจะมาเล่าให้ฟังก่อน เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พี่ซี่ต้องมาเล่าเรื่องนี้ค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อเช้านะคะ ลงเรือกับบังเชษนี่แหละสองคน แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนที่จะมาเกาะหลีเป๊ะใช่ไหมคะ มันก็จะมีเรื่องราวของพายุเข้าอะไรเงี้ย แล้วก็มีความเสียหายเต็มไปหมดเลยในเกาะหลีเป๊ะ แล้วก็คนที่เขานั่งเรือสปีดโบ๊ทอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีความกังวลนิดนึงว่ายังจะมีพายุอยู่ไหม แล้วคลื่นจะสูงไหม แล้วมันจะน่ากลัวไหม แล้วต้องนั่งเรือกี่ชั่วโมงกันนะ อย่างเงี้ยน้องๆนึกออกไหมคะ ใครที่ไม่เคยนั่งเรือก็รู้ก็จะรู้สึกแบบว่ากลัวนิดนึงกังวลนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วในระหว่างเส้นทางพอเริ่มเรือออกเท่านั้นแหละ กัปตันแล้วก็ผู้ช่วยกัปตันเขาก็บอกว่าทริปนี้นะคะ แจกมีแจกของฟรี ของคือถุงดำนะคะ ไว้สำหรับใครก็แล้วแต่ที่ต้องการจะอ้วกตามอัธยาศัย ก็คือว่าพอมันมีคลื่นลมอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคลื่นมันก็จะสูงแบบนี้ใช่ไหมสปีดโบ๊ทมันก็ไม่ได้ไปแบบเรียบง่ายอะนะคะ มันก็จะแบบมีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงบ้าง คนที่ไม่เคยนั่งเรือเขาจะมีอาการเมาเรือ พอมีอาการเมาเรือปุ๊บเขาก็จะอ้วกหรือว่าอาเจียนออกมานั่นเอง ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ที่อยู่ในเรือนะคะ เขาจะเป็นคนจีนด้วย แล้วก็คนไทยด้วย แล้วก็คนเกาะด้วยอย่างเงี้ย แต่เราสังเกตเห็นคนที่เคยไปอย่างพวกเราเนี่ย อย่างพี่ซี่กับบังเชษเราก็จะเฉยๆ เพราะว่าเราเจอเรื่องแบบนี้หลายครั้งแล้วเราอยู่เกาะมา ห้าหก ปีแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อช่วงนี้เป็นช่วงมรสุม ถ้ามรสุมเนี่ยเรือมันก็ไม่ไปเรียบๆหรอก มันก็ต้องขึ้นลงขึ้นลงบ้าง สองเมตรสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม แต่ว่าคนที่ไม่เคยไปก็คือพวกลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ เขาเป็นคนจีนคนต่างชาติอะไรก็แล้วแต่เขาไม่เคยไปเขาเห็นแต่ภาพความสวยงามว่าเอ้ยมาเที่ยวเกาะเนี่ยต้องสวยแน่ๆ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันต้องมีคลื่นนะ มีมีพายุไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเรือออกเท่านั้นแหละค่ะ มันเริ่มขึ้นเริ่มลงเริ่มขึ้นเริ่มลงแรกๆเขาก็แบบว่ากรี๊ดสนุกสนานถูกไหมคะพอสักพักมันไปอีกนานไงมันประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะในการนั่งเรือเขาก็เริ่มแบบจากจากที่แบบว่ากำลังกรี๊ดกำลังสนุกสนานเป็นไงคะเริ่มนั่งค่ะนั่งไม่พอเริ่มแบบว่ากุมขมับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสักพักก็เริ่มจะปิดตาแล้วก็จับมือคนข้างๆเข้าใจอารมณ์ที่แบบว่าเราไปสวนสนุกแล้วเรากลัวอะไรอย่างนั้นนะคะลักษณะเดียวกันเลยเขาก็จะเริ่มเป็นแบบนี้ค่ะพี่ซี่ก็หันไปเห็นแล้วพี่ซี่ก็เห็นได้เลยว่าเขามีจินตนาการที่สูงมากเหมือนกับเรามโนอ่ะเรามโนว่าเฮ้ยคลื่นมันจะใหญ่อีกไหมอ่ะมันจะยังไงอีกไหมมันทำให้รู้สึกว่าการเวลาที่เราต้องนั่งเรือมันไกลออกไปมันไกลออกไปนึกออกไหมแต่ว่าเราอ่ะเออเราเคยไปแล้วเออไม่เป็นไรเราดูเวลาปุ๊บไม่เกินชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวก็จะถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องราวให้พี่ซี่ได้มาเล่าให้พวกน้องฟังในเรื่องของความอดทนอืมความอดทนนี่สำคัญยังไงคะ นึกออกไหมแล้วมันจะมีเหตุการณ์อะไรมันถึงเราเนี่ยราชินีทั้งหลายเนี่ยต้องมาใช้ในเรื่องของความอดทนนึกออกไหมคะก็เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันประสบกับเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่โอเคเลยอะพี่ซี่หนูเจอเรื่องนี้หนูไม่โอเคเลยอย่างเงี้ยนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เราไม่พอใจเราไม่รู้สึกไม่โอเคเราไม่ชอบมันจะเป็นปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าเคราะห์กรรมอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มันจะทำให้เรารู้สึกไม่โอเคนั่นแหละเราต้องแสดงความอดทนออกไปแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรบ้างอะคะมันต้องเจอเยอะแยะไปหมดเลยค่ะพวกเรายังจำคอนเซปต์ที่พี่ซี่เคยพูดได้ไหมคะคอนเซปต์เรื่องอะไร คอนเซปต์ของการใช้ชีวิตไงคู่มือของการใช้ชีวิตอะที่เคยบอกว่าเรามาจากไหนมาโลกนี้ทำไมแล้วมาทำอะไรแล้วไปไหนต่อสุดท้ายเราต้องตายถูกไหมคะตายเสร็จแล้วก็มันจะมีวันแห่งการพิพากษาว่าเราจะได้ไปนรกหรือไปสวรรค์ถูกไหมคะที่พี่ซี่เคยเล่าให้พวกเราฟังนั่นแหละทุกๆชีวิตเป็นยังไงคะต้องลิ้มรสความตายเสมอแล้วต้องทดสอบด้วยความชั่วแล้วก็ความดีแสดงว่าในชีวิตของราชินีทุกท่านต้องเจออะไรคะเจอทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็เจอทั้งสิ่งที่ไม่ดีปนเปกันไปแบบนี้จนกว่าเราจะตายถูกไหมคะทีนี้พวกเราลองกลับมาย้อนดูสิคะว่าพวกเราเจอเรื่องสิ่งที่ดีๆกับสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยจนอายุสามสิบเนี่ยขนาดไหนถูกไหมคะเราเจอมาเยอะมากเลยเรื่องดีๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเราเราโอเคอยู่แล้วแหละเวลาเรื่องดีๆมันเกิดแต่ว่าถ้าเรื่องไม่ดีมันเกิดอ่ะเรารู้สึกยังไงคะเราท้อแท้ถูกไหมคะเรารู้สึกนอยอ่ะเรารู้สึกเหนื่อยเรารู้สึกแบบว่าไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะซึ่งวันนี้พี่ซี่ก็จะมีเคล็ดลับว่าเฮ้ยเวลาเราจะอดทนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดในชีวิตเราอ่ะเราต้องทำยังไงบ้างแล้วเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราต้องโดนทดสอบอะค่ะในเรื่องอะไรบ้างสิ่งที่พวกเราโดนทดสอบทั้งทุกคนเลยนะที่เป็นมนุษย์นะคือเรื่องอะไรรู้ไหมคะเรื่องความกลัวกลัวอะไรก็แล้วแต่เราต้องเจอเหตุการณ์ของความกลัวในชีวิตเราค่ะเรื่องอะไรอีกคะเรื่องของความหิวเคยเป็นไหมเคยเป็นเนาะเรื่องอะไรอีกคะเรื่องความสูญเสียสูญเสียอะไรบ้างสูญเสียทั้งชีวิตของคนรอบข้างเราของคนใกล้ตัวเราพ่อแม่เราลูกเราสูญเสียนอกจากนั้นสูญเสียเรื่องของทรัพย์สินหรือว่าพืชผลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะสูญเสียเงินสูญเสียบางทีสูญเสียไร่นาบางทีเนี่ยตอนนี้สภาพที่เกาะหลีเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะมันมีพายุเข้าใช่ไหมคะบ้านก็จะมีการพังบ้างบังกะโลมีพังบ้างอย่างเงี้ยมันก็มีการสูญเสียเกิดขึ้นนั่นแหละคือสิ่งที่พวกเราต้องเจอนั่นคือคอนเซปต์เลยนะถ้าพวกเรารู้ว่าเฮ้ยในการใช้ชีวิตของเราก่อนตายเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายเราต้องเจอแล้วเราต้องทำยังไง ถ้าเรารู้นะมันจะง่ายกับการใช้ชีวิตเรามากเลย ยกตัวอย่างเช่นความกลัวเราจะกลัวอะไรบ้างคะถ้าเราเด็กๆอ่ะนึกออกไหมสมัยเบลล่าเด็กๆอ่ะปหนึ่งปเอ็ดอนุบาลอย่างเงี้ยเบลล่าอนุบาลเบลล่าจะกลัวมากเลยมามี่ไม่อยากไปโรงเรียนน่ะไม่อยากไปโรงเรียนเลยกลัวกลัวอย่างเงี้ยน้องมินกิตก็เหมือนกันก็จะกลัวการไปโรงเรียนแต่พวกพวกเราอ่ะผ่านมาแล้วพวกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นน่ากลัวเลยถูกไหมคะทุกคนมันก็จะเจอเรื่องกลัวแต่ละคนแต่ละแบบอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนี้กลัวอะไรอีกคะพ่อแม่กลัวลูกไม่กลัวลูกไม่รักกลัวลูกทำตัวไม่ดีกลัวลูกคบเพื่อนไม่ดีกลัวลูกเหลวไหลถูกไหมคะบางคนอ่ะไม่มีลูกกลัวกลัวเรื่องของเงินไม่มีถูกไหมคะเฮ้ยหาเงินไม่ได้เงินไม่มีเก็บเงินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะกลัวไปหมดเลยเราลองนึกดูเหตุการณ์ที่เราเรื่องของความกลัวที่เกี่ยวกับเราเนี่ยเรื่องอะไรบ้างลองนึกไว้นะคะต่อไปในเรื่องของความหิวทุกคนต้องเจอในเรื่องของความหิวแหละอย่างพวกเรามุสลิมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องทดสอบในเรื่องของความหิวในตอนเดือนไหนคะเดือนรอมฎอนเดือนบวชถูกไหมคะเราทดสอบด้วยความหิวเราดูซิว่าเราจะเราจะมีความศรัทธาขนาดไหนในเรื่องของความหิวแต่คนที่ไม่ใช่มุสลิมล่ะบางทีที่เขาอยู่เอธิโอเปียอย่างเงี้ยพี่ซี่เคยเดินทางไปแอฟริกาใต้ก็จะมีกลุ่มคนที่เขาหิวเยอะแยะมากมายเลยค่ะน้องๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอาจจะไม่เคยหรือใครที่เคยอย่างเงี้ยก็จะเจอว่าเวลารู้สึกหิวเนี่ยมันเป็นยังไงมันมันเดือดร้อนขนาดไหนหิวน้ำหิวข้าวอะไรเงี้ยมันจะตายเลยนะจริงๆนะอ่าต่อไปในเรื่องของการสูญเสียทรัพย์สินทรัพย์สินไม่พอสูญเสียลูกสูญเสียอะไรคะพืชผลไร่นาอะไรก็แล้วแต่บางทีรถชนอย่างเงี้ยค่ะเป็นการสูญเสียอย่างเหตุการณ์ล่าสุดในบ้านพี่ซี่ก็คือว่าพ่อขับรถเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทำให้คู่กรณีเนี่ยเขาสูญเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รถก็เสียหายอะไรเงี้ยคือมันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาเกิดเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเราต้องคิดยังไงเดี๋ยวมาฟังต่อกันนะคะต่อไปเวลาเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคะพี่ซี่เพราะบอกแล้วว่าเรากลัวไงเรากลัวหิวไงเราเราเจอกับความหิวเราเจอกับสภาวะที่เงินไม่มีเราเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้อะเต็มไปหมดเลยมันมีแต่ปัญหาอย่างเงี้ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราเตรียมตัวเองให้พร้อมค่ะ พร้อมยังไงคะพี่ซี่พร้อมที่จะเจอปัญหาไงคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าชีวิตเราอ่ะมันต้องเจอปัญหาแต่ทีเนี้ยเราจะพร้อมเจอไม่ใช่เรามานั่งมานั่งขอแต่พรอย่างเดียวขอแต่ดูอาอย่างเดียวหรือขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวบอกว่าขอให้ชีวิตเราเนี้ยง่ายสบายทุกอย่างคือง่ายอย่างเดียวเจอแต่เจอแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยเจอก็เจอคนดีธุรกิจก็เจอแต่สิ่งดีๆอย่างเดียวเป็นไปได้ไหมถามจริง คือมันเป็นไปไม่ได้ไงมันต้องเจอสิ่งที่ดีด้วยสิ่งที่ไม่ดีด้วยถูกไหมคะแต่ทีเนี้ยถ้าเราจะขอแต่ให้เราเจอสิ่งเดียวอ่ะชีวิตคุณอ่ะไม่คุ้มค่าหรอกในการใช้ชีวิตเพราะคุณไม่โต พี่ซี่เจอมาเยอะมากเลยอย่างเงี้ยค่ะในการใช้ชีวิตนะเราก็เลยมาเล่าให้พวกน้องฟังได้ไงว่าอ๋อที่เราเจอนะเจอสิ่งที่ไม่ดีนะเราต้องทำยังไงไม่ใช่เราขอแต่ให้เราเจอสิ่งที่ดีอย่างเดียวเชื่อไหมว่าสมองเราจะโตหัวใจเราก็จะโตขึ้นนั่นคือสิ่งที่ดีที่มันอยู่ในเรื่องที่มันไม่ดีเข้าใจไหมคะอ่าทีนี้พอเราเตรียมตัวเราให้พร้อมแล้วอะค่ะแล้วให้เราขอบคุณทุกๆวันเลยคือขอบคุณตัวเองขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสามีขอบคุณลูกขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ที่เราลิสต์มาได้อย่างเงี้ย <coughs> อย่างของพี่ซี่นะตื่นขึ้นมาเฮ้ยขอบคุณที่วันนี้เรายังมีชีวิตอยู่อ่ะน้องๆเชื่อไหมพ่อเราไม่รู้เลยว่าเราจะตายวันไหนอ่ะมีอย่างเดียวในโลกนี้ที่เราไม่รู้เลยก็คือเรื่องของวันตายวันเกิดเรารู้ใช่ไหมคะ วันอะไรเรารู้ไปหมดเลยอ่ะแม้กระทั่งเวลาอะไรเงี้ยคือเรารู้ไปหมดเลยแต่ว่าวันที่เราไม่รู้คือวันตายฉะนั้นพอเราตื่นขึ้นมาทุกวันอย่างเงี้ยเรามาขอบคุณได้เลยเฮ้ยเรายังมีชีวิตอยู่ฉะนั้นเราลุยสิวันเนี้ยเราต่อให้เราท้อแท้อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตแต่อย่างน้อยๆเราต้องขอบคุณเพราะว่าเรายังมีชีวิตขึ้นมาที่จะทำสิ่งดีๆในโลกนี้ได้อีกนึกออกไหมคะขอบคุณสามีที่เออเลือกเราเป็นภรรยาน่ะขอบคุณลูกที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราต้องหาสิ่งดีๆสิ่งขอบคุณแม้กระทั่งลมหายใจเราเชื่อไหมเราต้องขอบคุณพระเจ้านะที่ให้ลมหายใจเราตลอดอายุสามสิบปีอ่ะโดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์เลยสักบาทเดียวสิ้นเดือนไม่มีบิลมาเก็บเว้ยนึกออกไหมคะคือไม่มีบิลมาเก็บค่าเหมือนค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำประปาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะค่าอากาศอ่ะแต่เชื่อไหมถ้าเกิดว่าเราอยู่โรงพยาบาลนะพี่ซี่เคยไปเฝ้าพ่อสามีอย่างเงี้ยค่ะที่โรงพยาบาลประสบอุบัติเหตุแล้วทีเนี้ยค่าออกซิเจนอ่ะถังนึงอ่ะคิดเป็นหลักพันนะคะน้องๆเห็นไหมเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ปกติเราไม่ค่อยคิดเราไม่ค่อยคิดว่าเฮ้ยมันสำคัญขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี้ยเราลองมาคิดดูสิว่าแค่ลมหายใจอ่ะบางทีเราไม่เคยขอบคุณเลยไม่เคยขอบคุณอากาศอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยขอบคุณต้นไม้อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยขอบคุณพระเจ้าอะไรเงี้ยเราต้องขอบคุณดูนะคะแล้วหัวใจเราอ่ะจะสบายขึ้นถัดจากนั้นค่ะให้เรารู้แล้วก็เข้าใจว่าบททดสอบที่จะมาเนี่ยมาจากพระเจ้าทั้งสิ้นเพราะอะไรรู้ไหมคะสิ่งที่เราเจอเนี่ย เรามันจะมีอยู่สองปัญหาไงเวลาเราเจอเนี่ยเราเจอปัญหาอยู่สองแบบก็คือแบบแรกคือแบบที่เราแก้ไขไม่ได้พอแก้ไขไม่ได้ไม่ว่าอุทกภัยอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราแก้ไขไม่ได้ให้เหตุการณ์นั้นน่ะมันเกิดขึ้นถูกไหมพอมันแก้ไขไม่ได้สิ่งที่เราต้องทำคืออยากจะแก้ไขก็มันแก้ไม่ได้แล้วอยากจะแก้ไขอีกมันก็แก้ไม่ได้เราปล่อยวางมันไปเลยค่ะอะไรก็แล้วแต่ที่เราแก้ไม่ได้ปัญหาไหนที่เราแก้ไม่ได้อะมันสุดความสามารถแล้วเราไม่ต้องไปจับมันนะคะเราปล่อยมันไปเลยเราก็มาดูปัญหาอะไรคะปัญหาที่เราแก้ได้ อะอะไรบ้างที่เราแก้ได้เราลอง list มาดูว่าเฮ้ยสมมุติว่าตอนนี้น้องๆกำลังประสบปัญหาในเรื่องของการเงินใช้เงินไม่พออะไรเงี้ยเฮ้ยเราก็ต้องมา list สิแล้วปัญหาของเราคืออะไรเราใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเราไม่ทำบัญชีไหมเราฟุ่มเฟือยเกินไปหรือเปล่าเราไปจ่ายบางอย่างที่มันไม่สมควรจะจ่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราซื้อของเยอะไปไหม อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารายได้เราไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายหรือว่าเราทำธุรกิจที่มันบกพร่องเราก็ต้องกลับมาคิดค่ะเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้การเงินของเราไม่โอเคงั้นเราต้องมาปรับยังไงไอ้ส่วนที่เราจัดการได้เราจัดการไปส่วนไหนที่เราจัดการไม่ได้ X ค่ะไม่ต้องไปจัดการปล่อยมันเลยเดี๋ยววันเวลาเดี๋ยวพระเจ้าจะคลี่คลายให้เราเองแล้วให้เรามาใช้อะไรคะให้เรามาใช้ความอดทนค่ะเพราะเราทำทุกอย่างเต็มที่เต็มความสามารถของเราเรียบร้อยแล้วอ่ะเราทำเต็มที่แล้วพี่ซี่หนู list มาเรียบร้อยแล้วค่ะว่าเอ้ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเอ้ยเขาไม่รักเราเขาอย่างงู้นเขาอย่างนี้เรียนไม่จบอะไรก็ว่ากันไปเราก็ list ว่างั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคะ list มาให้เต็มความสามารถให้ให้สุดกระดาษกันไปเลยแล้วเราก็มาทำตามสิ่งที่เราทำได้สิ่งที่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำปล่อยมันไปค่ะพอปล่อยมันไปทีนี้เราทำสิ่งที่เราโฟกัสอะให้เต็มที่อย่างบางคนมีหนี้ใช่ไหมก็ต้องมานั่งนิดว่าเฮ้ยเรามีหนี้อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันๆก็คิดแต่เรื่องหนี้อย่างงี้คือไม่ถูกเราต้องมาคิดว่าเฮ้ยแล้ววันๆเราจะทำยังไงเราถึงจะปลดหนี้ได้แล้วเราก็มาโฟกัสแต่เรื่องเรื่องนี้เรื่องเดียวถูกไหมคะไอ้เรื่องที่เกี่ยวกับหนี้ไม่ต้องไปคิดแล้วคิดแค่ครั้งเดียวพอให้รู้ก็พอแล้วถัดจากนั้นบางคนเรื่องอะไรคะที่ต้องเจอเจออีกอย่างเงี้ยเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแม่พี่ซี่ก็เคยนะคะที่ว่าเจอแบบว่าไม่สบายเป็นโรคเป็นความดันอะไรอย่างเงี้ยเราคนที่อยู่รอบข้างต้องทำยังไงคะให้กำลังใจไม่พอคนไข้เองอย่างเงี้ยค่ะที่เขารู้สึกแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าเป็นเราที่เรา เกิดโรคภัยอะไรก็แล้วแต่เงี้ยเราต้องเจออยู่แล้วแล้วเราทำยังไงคะยิ้มสู้กับมันสิคะไปถามคนที่ผ่านมันแล้วสิคะไปถามดูว่าเฮ้ยเขาผ่านได้ยังไงบางคนเขาเป็นโรคมะเร็งแล้วยังไงคะเป็นโรคมะเร็งเนี่ยบางคนเขาก็ตายแต่ว่าเราจะไปตามคนที่ตายเหรอคะหมายความว่าเราจะไปคิดแบบว่าท้อแท้เหรออุ้ยเราเป็นได้ยังไงเนี่ยเรามัวแต่โทษว่าเฮ้ยคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีใช่ไหมไม่ใช่เราก็ไปดูคนที่เขาผ่านมาสิมีคนที่เป็นมะเร็งหลายคนนะคะที่เขายิ้มแล้วก็เขาสู้แล้วก็เขายอมรับมันสุดท้ายเชื้อมะเร็งมันหายไปเองอะเคยเห็นไหมเคยเห็นเวลาเราโฟกัสอะไรก็แล้วแต่เราโฟกัสแต่สิ่งที่ดีค่ะเราไม่ต้องไปโฟกัสในสิ่งที่แย่ๆไม่งั้นสิ่งที่แย่ๆมันจะขยายใหญ่ขึ้นนะคะต่อไปในเรื่องของการเงินในเรื่องของหนี้สินเมื่อกี้พี่ซี่พูดไปแล้วว่าเราต้องมาจับให้ได้ว่าเวลาเราเจอเรื่องแบบนี้เราต้องลดรายจ่ายไหมเราต้องเพิ่มรายได้ไหมไม่ใช่เราไปหันไปโทษสามีโทษกันเองอ่ะเฮ้ยลูกใช้จ่ายเกินไปแม่อย่างงุ้นแม่อย่างนี้สามีอย่างงุ้นสามีอย่างนี้ ไม่ใครก็แล้วแต่ทำไมไม่มาช่วยเราเลยทำไมรัฐบาลไม่มาช่วยอะไรก็แล้วแต่ชีวิตทุกคนต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนต้องดูแลตัวเองถ้าเราดูแลตัวเองได้คนรอบข้างเขาก็สบายต่อไปในเรื่องของหน้าที่การงานเคยเป็นไหม บางคนเคยเป็นหน้าที่การงานคืออะไรคะถูกไล่ออกไงเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรม เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาบริษัทเขาก็เอาคนออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคะเฮ้ยนี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตเราเราต้องทำไงต่อเราต้องมาหาสิว่าเฮ้ยมันมีงานอะไรที่เราสามารถทำได้ดีกว่าเดิมบางทีทักษะของเรามันสามารถไปได้ไกลกว่านี้มันสามารถมีรายได้ที่มันมากกว่านี้นึกออกไหมคะแล้วไม่ใช่ไปนั่งโทษเจ้านายบอกว่าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนร่วมงานไม่ดีเนี่ยมาแบบว่ามาเลียเจ้านายไงทำให้เราต้องลาออกอะไรเงี้ยมาใส่ร้ายมากลั่นแกล้งเราถูกไหม ปล่อยเขาไปเถอะค่ะเขาทำอะไรเขาก็จะได้สิ่งนั้นถึงแม้ว่ามันจะจริงก็ตามแต่ให้เราคิดว่าเวลาเราเจอสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้เราเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมอเลยเชื่อเลยค่ะถ้าเราเชื่ออะไรนะความคิดของเรามันก็จะเปลี่ยนการกระทำของเรามันก็จะเปลี่ยนด้วยใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวพี่ซี่ยกตัวอย่างเมื่อก่อนนะคะก่อนที่พี่ซี่จะมาอยู่เกาะลิเป้เนี่ยพี่ซี่ทำงานสายการบินใช่ไหมแล้วก็ถัดจากนั้นเราก็แต่งงานพอแต่งงานทีเนี้ยที่บ้านนะคะมีกิจการกิจการก็คือเอ่อรับซื้อน้ำยางทีนี้รับซื้อน้ำยางที่บ้านพี่ซี่อ่ะเราซื้อน้ำยางกันทั้งหมดอ่ะสองแห่งแล้วทีนี้ราคาน้ำยางจากราคาสองร้อยอะค่ะมันลดลงมาเรื่อยๆจากสองร้อยเป็นร้อยแปดสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแล้วมาถึงร้อยเอ่อจากร้อยเนี่ยมันเหลือแปดสิบบาทพอเหลือแปดสิบบาทเนี่ยแม่บอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะจ่ายเราอ่ะมันเท่าเดิมแต่รายได้เรามันลดลงฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดเราต้องทำยังไงเราไม่ได้ไปโทษเศรษฐกิจเราไม่ได้ไปโทษรัฐบาลว่าเฮ้ยทำไมไม่ประคองราคาน้ำยางนึกออกไหมหน้าที่เราเรามานั่งคิดดูซิว่าเราต้องทำยังไงตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่พี่ซี่พี่ชายมานั่งวางแผนร่วมกันทั้งบ้านค่ะว่าเราต้องทำยังไงพอดีพี่ชายก็ได้ลงมาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะใช่ไหมคะพอมาเที่ยวปุ๊บเขาทำยังไงต่อรู้ไหมเขาก็เห็นว่าเฮ้ยนี่มันเป็นโอกาสเลยนะเราลองเปลี่ยนงานไหมเราลองวางแผนไหมว่าเราจะมาทำกิจการที่เกาะหลีเป๊ะอย่างเงี้ยเอ้ยมันก็เป็นไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาเลยค่ะว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงทีนี้เราก็เลยลงมาดูที่เกาะหลีเป๊ะเราก็เลยเฮ้ยลองวางแผนดูว่าเราจะทำอะไรได้ได้บ้างอย่างเงี้ยเราก็เริ่มคิดไปคิดมานับหนึ่ง สอง สาม สี่เราก็เลยเริ่มมีกิจการตอนนี้พี่ซี่ก็มีกิจการอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะด้วยใครมาเที่ยวหลีเป๊ะมาเที่ยวที่บ้านได้ตอนนั้นน่ะเราอาจจะท้อเราอาจจะคิดว่าทำไมโลกทำไมพระเจ้าถึงส่งเรามาอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะแต่วันนี้มันผ่านมาแล้วหกปีอ่ะพี่ซี่ขอบคุณมากเลยเหตุการณ์วันนั้นน่ะที่เราได้เลือกมาอยู่เกาะหลีเป๊ะถ้าเรายังอยู่ที่เดิมนะน้องรู้ไหมราคาน้ำยางมันอยู่ที่สามสิบกว่าบาทอ่ะแล้วเราจะใช้จ่ายยังไงอ่ะเราก็นั่งไปนั่งประหยัดอีกเราก็ต้องมานั่งเครียดอาหารเสริมเราก็ไม่ได้ซื้อกินนึกออกไหมคะลูกเราอาจจะไม่ได้เรียนโรงเรียนที่ดีๆก็ได้อย่างเงี้ยพอเราผ่านเหตุการณ์มานั้นมาได้เราก็รู้เลยว่าเฮ้ยวันนั้นเราต้องขอบคุณค่ะอย่างวันนี้เราก็ยังต้องขอบคุณอยู่เลยที่วันนั้นพวกเราอ่ะกล้าตัดสินใจที่จะผ่านความอดทนอันนั้นให้ได้ใช้ระยะเวลาไม่นาน ก็เป็นหลักปีนั่นแหละค่ะแต่ว่าบางคนนะเจอเรื่องของความอดทนแค่นิดๆหน่อยๆจะให้ผ่านมันไปได้เดี๋ยวนี้ เป็นไหม คือเวลาเจออะไรก็แล้วแต่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องผ่านไปได้วันนี้เลยไงพรุ่งนี้เลยไงมะรืนนี้เลยไงปีนี้เลยไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เร็วขนาดนั้นคือเราอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากได้เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นไปตามกฎไงกฎก็คือว่าเราต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเดี๋ยวผลลัพธ์มันก็จะตามมาไม่ใช่เราจะเอาเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เดี๋ยวนี้ค่ะเหมือนเราปลูกต้นไม้อะเราอยากเห็นดอกกุหลาบเลยเราอยากเห็นดอกกุหลาบเลยแต่เราเพิ่งเอาต้นกล้ามาถูกไหมคะงั้นชีวิตเราก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันแสดงว่าความอดอดทนที่เราจะต้องใช้อะค่ะมันมากมายมหาศาลนักนึกออกไหมคะทีนี้เมื่อกี้พี่ซี่พูดว่าเฮ้ยแล้วความอดทนอ่ะมันมีสองแบบแบบที่ที่ไม่ดีก็คือแบบที่เราเจอนั่นแหละแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะเราต้องอดทนแล้วก็เราผ่านมันมาได้แล้วเราจะเจอสิ่งที่ดีๆที่มันอยู่ในนั้นอย่างที่พี่ซี่เล่าให้พวกเราฟังแล้วต่อไปแล้วอดทนกับสิ่งดีๆล่ะเฮ้ยแบบไหน เคยได้ยินไหมคะ อดทนกับสิ่งดีๆคือสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันดีที่พวกเราเจอเราก็ต้องอดทนด้วยยกตัวอย่างเช่น ความดีเวลาเราเจริญรุ่งเรืองเวลาเรามีเงินเยอะๆเวลาเราสุขภาพดีเวลาเรามั่งคั่งอย่างเงี้ยค่ะทำไมมันต้องใช้ความอดทนด้วยคะพี่ซี่ คือเวลาเรามั่งคั่งแล้วเวลาเรามีเงินเยอะๆเราต้องอดทนที่จะไม่ไปดูถูกเขานะคะ นึกออกไหมคนรวยบางคนที่เราเห็นในละครหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเราเคยเห็นใช่ไหมหรือว่าญาติพี่น้องเราหรือใครก็แล้วแต่ค่ะที่เราเคยเห็นว่าเฮ้ยพอเขามีตังค์มากขึ้นน่ะแล้วเขาใช้นิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือถ้าเกิดว่าพวกเราเป็นแบบนั้นน่ะให้เรารู้ไว้ว่าไอ้สิ่งที่เขาแสดงออกมามันเป็นส่วนตัวของเขามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีเงินเรามีความมั่งคั่งด้วยเราสุขภาพดีด้วยเราต้องไม่ไปดูถูกคนอื่นค่ะอดทนที่จะไม่ดูถูกดูแคลนคนอื่นอดทนที่จะไม่ข่มเหงคนอื่นเขาอดทนที่จะไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขาไงคะไม่ใช่เราขับรถหรูหราแล้วสุดท้ายเราเป็นไงคะฝ่าไฟแดงถ้าเกิดว่าวันนั้นมันเป็นมันเป็นวันของเราที่เราที่เราเหลือเฟือที่เราสบายล่ะเราจะอดทนได้ไหมอดทนที่จะรอคิวเข้าแถวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากกว่าอีกนะ เชื่อไหมเพราะว่าคนส่วนใหญ่อะจะไม่คิดจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันต้องอดทนจริงๆมันต้องอดทนที่อย่างเช่นบางคนน่ะเขารวยเขามั่งคั่งแล้วใช่ไหมมีญาติพี่น้องที่แบบว่าจะให้มาช่วยอย่างเงี้ยไม่อยากที่จะช่วยอย่างเช่นในเรื่องของการจ่ายซะกาตไงเออเราไม่อยากช่วยเราแบบรู้สึกเสียดายเงินอันนั้นน่ะบางทีเขามาขอช่วยเราเรายังคิดดอกเบี้ยกับเขาอีกเลยอ่ะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไงคะนั่นคือสิ่งที่คนที่โดนทดสอบในเรื่องของความดีคือสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเราแล้วอ่ะเราต้องอดทนให้ได้อดทนแบบนี้ให้ตลอดชีวิตเราเลยแสดงว่าชีวิตเราเวลาเราเจอสิ่งที่ทั้งดีทั้งไม่ดีเราต้องอดทนผ่านมันไปให้ได้แล้วเราจะเจอสิ่งที่ดีตลอดไปใช่ไหมคะอ่าเวลาเราอดทนสิ่งที่เราจะเจอนะคะความกล้าหาญในชีวิตเราเราจะเจอเราเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยขอบคุณพระเจ้านะเราอ่ะยอดเยี่ยมมาได้เราอ่ะแข็งแรงมาได้เราอ่ะผ่านมาได้ทุกๆอย่างอ่ะผ่านมาจากความอดทนทั้งสิ้นเลยแล้วมันจะเป็นแค่ครั้งแรกอ่ะพอเราผ่านมาแล้วเราเจอมันหลายๆครั้งอ่ะเราก็จะชินมันแล้วแล้วเราก็จะไปเจอบททดสอบใหม่ๆเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ ยกตัวอย่างผู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการอดทนก็คือนบีอายุบเดี๋ยววันหลังอ่ะพี่ซี่มาเล่าให้ฟังนะเพราะสุดท้ายอยากจะฝากให้ราชินีทุกคนทุกท่านทั้งหลายเปรียบตัวเองอะค่ะให้เหมือนกับต้นไม้พอดีพี่ซี่เคยไป阿拉สก้าแล้วก็โซนสแกนดิเนเวียตอนนั้นนะคะเราไปที่ ไปดูแสงเหนือใช่ไหมคะเราเจอนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์แล้วก็อากาศมันประมาณติดลบสี่สิบองศาค่ะเราต้องอยู่ในรถบัสอะน้องๆแล้วตอนที่เรานั่งอยู่ในรถบัสอะข้างนอกอะมันเป็นหิมะอะหิมะเต็มไปหมดเลยหิมะตกด้วยแล้วก็แล้วก็หิมะเต็มต้นไม้คือมองไปทางไหนมันขาวขาวโพลนไปหมดเลยค่ะแล้วสิ่งที่เราเห็นอะมันจะมีต้นสนอยู่ แล้วต้นสนเนี่ยต่อให้มันมีหิมะนะเราก็ถามไกด์ว่ามันไม่ตายหรอพี่อะไรเงี้ยไกด์บอกไม่ตายหรอกน้องคือเดี๋ยวพอหิมะละลายไปอ่ะมันก็มีแสงแดดอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยต้นสนมันก็อยู่ด้วยด้วยปกติ พี่ซี่ก็เลยนึกถึงเอ้ยตอนที่เราไปเที่ยวอ่ะเราต้องเป็นเหมือนเหมือนต้นสนอันเนี้ยให้ได้นึกออกไหมคะเป็นยังไงอ่ะเวลามันจะโดนหิมะหรือว่ามันจะโดนแดดหรือว่ามันจะโดนลมโอนเอ็นไปมาไปมายังไงก็แล้วแต่เราต้องมาตั้งตรงให้ได้อะค่ะถ้าเกิดราชินีคนนั้นนะทำได้นะเหมือนที่พี่ซี่เคยทำได้อะเราจะรู้สึกภูมิใจแล้วเราก็จะกลับมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราต้องขอบคุณเราดีใจอะค่ะที่เราผ่านมาได้นอกจากที่เราผ่านมาได้แล้วอะอยากให้ราชินีทั้งหลายอะบอกลูกสอนลูกสอนหลานสอนราชินีคนถัดไปอ่ะสอนราชาคนถัดไปอ่ะให้ผ่านความอดทนให้ได้วันนี้พี่ซี่ฝากไว้เท่านี้ก่อนในเรื่องของความอดทนอยากให้ราชินีทั้งหลายเอาไปใช้แล้วอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้นะคะอันไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่ซี่พูดผิดอะไรก็แล้วแต่พี่ซี่ขอมาอัพด้วยนะคะความผิดพลาดมันมาจากพี่ซี่เองแล้วก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ